มาแล้ว น้องพลอย
ก็ผมไม่อยากทำแพ้
พลอย
ตึงตึงอะไรตึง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 อะไร
เจ้านายกับวิน
หยุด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 นะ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 เดี๋ยวต้องผมนะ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 เดี๋ยวต้องผม
ผมฉันละ
อาร์ตแม่สี่พันคนผุน
เอ๊ะ
อืม สี่พันนี่เขาคุมจะ สองพันอีกแล้วค่ะมันนี่
ขอบคุณไหมจ้า พี่หลากำลังไปซ้อมแล้ว
เข้าออกไปก่อนเป็นบ่
เดี๋ยวลูกออกไป ไปแจ้งหนานี่ต้องออกไป เอาไปศิลปินรับเชิญ
โอ้เออเนาะไอ้ลืมเนาะ
ผมขอไปก้อนนะพ่อค่ะ ขอไป
ไปโลดแล้ว ก็อยากให้ไปนะมา
จะเอาขั้นขาวโอ้ยตัวไปต้องเอาขั้นขาวไปตัวนี้เป็นบ่
เดี๋ยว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  เดี๋ยวศิลปินไปที่หลังนะคะ
ลิงติงลิงติงลิงติง
เจ้าของผมไปก่อนแล้วค่ะเดี๋ยวมันยังไม่เสร็จเลยนะคะเดี๋ยวทั้งคู่ค่ะเดี๋ยวทั้งคู่นะคะอุ้ยอุ้ย
เอ๊ะไหนนะเพราะว่าไง
ไปได้เกียร์พวกของเขาอาบน้ำแล้วมันหันโอ้ อ้าวเหมือน
ตั้งมือเข่า
เราจะไปอาบน้ำคุณบ่
หมอจะไป นี่นะ
กดลิงก์เลยค่ะวันนี้น้องแฝด คึกคักคึกคักแล้วพี่น้องจะได้ขึ้นเวที ขึ้นเวทีไหมคะ ขึ้น ขึ้นไหมคะ
หนูจะหนูจะขึ้นไปทำอะไรหนูเต้นไหม
เต้นหนูจะเต้นแบบไหนคะ
หนูเต้นไหมหนูจะ
หนูจะเต้นแบบนี้ หนูทำหน้ายักษ์แบบไหนคะ
แม่แม่ที่ใส่แม่
แข่งกันขายของ
ทอน เอาไป
เฮ้ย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 
บอลนี่แล้วประมาณหกโมง
เอาไปก่อนนี่เนี่ย
เอาไปหมายถึงว่าหกโมงก็จะออกไป
จ้ะ ตอนนี้ได้เวลา ค่ะแม่จ๋า
จอมแย่ง
ลูก
ค่ะค่ะค่ะ
เจ้าที่บ้านเขาจะไปซ้อมนั่นมันบอก
บอลไม่ได้สอบ
ไหนไหนไหนว้ายครับ ว้ายครับ ว้ายครับ ว้าย
ลูกโป่งลูกโป่ง แม่เป้าลูกโป่งให้
เออ เอาโป่งเอาโป่งเด็ก
ได้เลย
เอาโป่งไปกัน เอาห่างก็ได้เอาลูกโป่งกัน เอานี่ไปไหนกัน
แม่เป้าลูกโป่งให้
เอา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  เอามือแรกกับมี่เอ็นบ่นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยดีใจโอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ผุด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 อาดเป่าทั้งผุดอาดเป่าทั้งผุด
ดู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 เพชร
นี่มาดูห้องใหญ่หน่อย
แดงจัน
ตัก ตักใส่จานมา
เออลาดเอา
เป็นสุภาชัย เป็นสุภาชัยมากินเลย
แผงคอยแม่แผงคอย
สี่พันหาแล้ว โว้ย มือแรงเบิ่งหน้าเวทียังสิเห็นคักกว่านี้พี่น้อง
เป่า
นี่เรามันจะเรียนอยู่
บอกไปบอกไปแมวเป่า เข้าใจบ่เข้ามาแมวเป่าน่ะ เป่า
ไปมาเป็นไอ้รสชาติเผ็ด เพราะว่ามันเผ็ด ต้มเองบ่แม่ แม่ ไก่เหนียวเหนียวสั่งมาในเพจไก่บ้าน
ยาย น้องพลอย
สิไปซื้อแต่ทุเรียนกันไม่เพียงจะแบ่งมากินใส่
น้องเพชรอยู่นู่นน้องเพชร จากนอนได้เลยค่ะพี่น้อง หัดเป็นนังสิ <laughs> ฮะโอ้แม่อืมโอ้แม่โอ้แม่มาร้องเพลงนี่โทษทัดคุณ โอ้แม่ เอิ้นป้าบิวก่อน
ในโอ้กันละคนกับอื่นพอละคนกับอื่นแม่โอ๊ยกูเลยสับสนกับหมอ
นี่จะสี่บ่
แกะออก
อืม
แกะออกเป็นเป็นว่าต้องเอาใส่ปากได้เลยนะ
ขอบคุณ ไอ้นั่นรวย โอ้ลงมานะอามานะอามานะนะอาที่ละจวยบ่นะ
ใจ
อาเจอไอ้จริงดีเจอจริงจริงอาเจอจริง
สวยปะนี่ใครสวยปะ
อาเจอจริงจริง
สวยไหม
ขนาดญาติเขาถ่วงเอาเอาให้ให้โอ้ เอ้าไอ้อะเอา น้าอาร์ตน้าอาร์ตใช้รถอีลาดิ รถอีลาไปใช้รถอีลา
อาจจะใช่เจะเห็นรถคันมอเตอร์ไซค์อยู่บ้านบ่ ล้อขาดออกเลยเลย มอเตอร์ไซค์ชาร์จแบตด่วน
อ๋อ มันหลุด
ตัวให้มัน
น็อตหลุดน็อตไม่ดี
ร้าน
มาน้องน้องพลอยมา มาน้องพลอยมา มานี่ค่ะ ไม่ไปไม่มาแม่ไม่ให้ไปด้วยนะจะบอก มีอยู่นี่นะอาร์ต เออไหนไหนไหน ไหน อาร์ตอยู่ไหน ดูสิ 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 โอ้แผนกแผนกมาแล้ว มีแผนกอยู่ แต่วันนี้ยังไม่มีใครอึสักคนนะ ยายบีเอาแพมเพิร์สไปเผื่อด้วยนะ เอากระดาษเปียกด้วยนะ แพมเพิร์สเพราะว่าไม่ได้มีใครอึสักคนเลยนะคะวันนี้นะคะ ไม่มีใครอึสักคนเลยนะคะ
ในทางนี้ เอา
โอ้ ไม่มันไม่อยู่นิ่งไงอยู่นิ่งก่อนได้ไหมอ่ะ นิ่งๆได้ไหม คุณโห
เอามือ มือสุดที่เขาแบบ
ไปเฮ็ดเห็นรถเราเฮ็ดเห็นรถ ไอเฮ็ดเห็นที่แหมเห็นที่แหมเบิ้งเบิ้ง
ไม่ไม่
เบิ้งเบิ้งนี่
ไปพอตลาด
แก้มน้องไม่ไม่
เบิ้ง เบิ้งหน้านี่เบิ้งหน้านี่
สีลิใช่มาขอเบา
ว่าแม่เขาอื่นนี่ยัง
เบิ้งนี่ไหม ไอเฮ็ดดู
อยู่เสียละแม่ ชาติแบตให้เจ้าอยู่
โทรศัพท์โทรศัพท์ ถามผู้ไหนไปแล้วไปแล้ว
อันซื้อซิมให้แม่เนี่ยเติมเน็ตให้เราเราแบบเบิ้งเราบ่ได้เบิ้งหยังแล้วว่า ข่อยสิเฮ็ดให้เรา ข่อยซื้อให้เราก็ได้ซิม แล้วว่าสิเฮ็ดให้เราเนี่ย แม่แตนไหม เราย่างหน่อยเราก็ได้มาเคลียร์น้ำเฮาเนี่ย
รถยังมาไหลทางไหนเนี่ย เอาเต็มแก้มอยู่
รถ
รถยังจะมาเต็มแก้ม
อัดอัด อัด เปิดประตูให้อัดเนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นว่าดึกกีบออกแล้วไหม นางนี่ เอาไปใส่บุนี่กีบผมกับพังไปน้ำเลย ต้องเอาเตรียมวีกับเตรียมวันนี้ไปพร้อม
เอาเปลี่ยนที่กัน เปลี่ยนคิวกัน
เออเออ
หรือ
นี่ค่ะข้างหลังอันขาวๆมันที่ข้างหลังอยู่มันที่เป็นสัญลักษณ์วางข้างหลังอยู่นี่แต่ว่าโบน่าจะอยู่ข้างหน้า ข่อยข้างย่านต้องข่อยใส่